ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับกลัฟ คณาวุฒิและ VIIS ด้วยครับ นี่นี่ฮะเรียกได้ว่านะครับเป็นอีกหนึ่งบทเพลงที่ดีมากดีไหมทุกคน ดีมากๆจริงๆนะยังไงก็นะครับขอขอบคุณนะครับทั้ง หก ท่านด้วยนะฮะขอเสียงปรบมือให้กับ หก ท่านด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคฮะเดี๋ยว
ร่วมงานเซ็นทรัลค่ะเปิดตัว
ครับผม วันนี้นะครับก็มาร่วมงาน
เป็น
The Great Celebration สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมที่ศูนย์การค้า Central World นะครับผมก็เป็นงานเปิดตัวต้นคริสต์มาสทางด้านหลังฝั่งโน้นครับผมก็เนื่องในโอกาสวันคริสต์มาสนั่นเองครับ
อืมอ่าอันนี้เซ็นทรัลร่วมกับแบบโปเกมอนด้วยวันนี้มีปิน้องปิกาจูสามสิบตัวมาเต้น
ใช่ครับผมเซอร์ไพรส์มากเลยครับผมวันนี้ได้เจอน้องพิกาชูทั้ง สามสิบ กว่าตัว น่ารักมากน่ารักมากวันนี้ครับ
เห็นเมื่อกี้สาวๆ VIIS ก็อยากเต้นตามน้องปิกาจู
ใช่ค่ะ เห็นตั้งแต่ตอนเช้าแล้วน่ารักมากเลยค่ะ
อันนี้มีการทำเพลงร่วมกันด้วยกับพี่กัฟเป็นไงบ้างเอ่ยใครใครก็ได้ตัวแทนสักคนหนึ่ง
ตื่นเต้นไหมลูกอ่ะตื่นเต้นไหมได้
อ่ะ
อ๋อ ก็เป็นครั้งแรกเลยค่ะ ที่เราได้ทำเพลงกับพี่กัฟนะคะก็
ครับผม
รู้สึกทำงานพี่กัฟสนุกมากค่ะ รู้สึกพี่กัฟเป็นคนที่ตลก
ครับผม
แล้วน้อง
<laughs> รู้สึก enjoy
น้องน้องๆเป็นไงบ้างครับ เก่งไหม
จริงเหรอเป็นไงคะ
โอ้น้องๆน่ารักอยู่แล้วครับผมคือน้องๆคือเขามี basic มีพื้นฐานแน่นกันอยู่แล้ว
เออ
เหมือนกับว่าเราเราต้องให้น้องๆเขาช่วยด้วยครับตอนถ่าย
มันเก่งๆไหมคะเป็นผู้ชายหนึ่งเดียวอะไรตัวโดนสาวๆห้าคนล้อม
<laughs> เก่งครับผมเก่งเก่งนอกจากเออเป็นผู้ชายคนเดียวแล้วเนี่ย
ไม่รู้สึก
ต้องเต้นด้วย ซึ่งเราซึ่งเราไม่ไม่ได้ชำนาญเรื่องเต้นด้วยครับผมพอต้องเต้นด้วยก็เลยจะเก่งๆนิดนึง
ต้องให้น้องๆคอยไกลไหมพี่กัฟเต้นเลย
ใช่ใช่ใช่ครับผมต้องให้น้องๆแบบคอยนำให้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะถามน้องๆพี่กัฟเต้นเป็นยังไงบ้าง
ดีค่ะ
<laughs>
นี่น้องบอกว่าดีนะ
ดีมากค่ะเต้นแบบเข้ากับพวกหนูมาก
ดีแต่ไม่เต้นดีกว่า
เฮ้ย
ไม่เต้นดีกว่า
อย่างอย่างอย่างโปรเจกต์เพลงนี้ก็ได้พี่โนตมาทำให้ด้วยใช่ไหมคะเห็นเมื่อกี้
อ๋อขอบคุณครับ ใช่ครับผมก็เป็นพี่โน้ตมือกีตาร์วง Getsunova นั่นเองครับผมสนุกมากสนุกมากร่วมงานกับพี่โน้ตครับ
เอายังไงฝากฝากให้แบบว่าใครเชิญชวนใครอยากมา
เกรซ
ชมต้นคริสต์มาสหรือว่ามา
ได้ครับผมก็สำหรับใครนะครับผมที่ผ่านไปผ่านมานะครับผมแถวเซ็นทรัลเวิลด์นะครับก็สามารถแวะมาชมต้นคริสต์มาสได้นะครับผมก็มีตั้งแต่วันนี้นะครับผมถึงวันที่ เจ็ด มกราคมนี้นะครับผมใครว่างก็สามารถมาชมกันได้เยอะๆนะครับ
โอเคครับเรียบร้อยครับ เก่งมากข้อมูลแน่นข้อมูลแน่นจริง เก่งมาก
เหงื่อเหงื่อออกแล้ว
มันน่า
ตรงนี้ค่ะตรงนี้นะคะ
อย่านิ่งกันดิ
เช็คท่าอ๋อโอเค เราไม่นิ่ง ทำหน้าทำหน้า
เนี่ยเหรอ
เย้
โอเคโอเคเรียบร้อยครับ เหลือกลับไว้น้องเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
อ่า
เอาฝั่งนี้ด้วยนะคะ
ฝั่งนี้นะครับ แป๊บนึงนะ อีกรูปนะครับ โอเคอีกรูปนะครับผม
เดี๋ยวรอนี่เข้าไปนิดเดียว
ครับผมกล้องอื่นเลยครับ
อ๋อ
ขอพักก่อนเดี๋ยวพลาดออก
ไป ไม่รู้อ่ะนี่เหรอเดี๋ยวเข้าไปเหรอ
ไปดิ
อ้าวสวยดิแชร์ไปเหรอ
ไป
เยี่ยมเลย
เดี๋ยวตามตามไป
เก่งมากทันเหรอทัน
วันนี้แชมป์ไปวัวกับ
ไม่ทันทัน
แต่มา
ส่งให้พี่ชาย
ไปขอมาอันนี้อยากไปเพราะอยากไป
ส่งให้พี่ชาย เรียบร้อยครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ